ไม่เปล่าเมียสนุกไหมได้ไม่หรอฮัลโหลฮัลโหลบ๊ายบายบ๊ายบายไม่ไม่ไม่ไมมปล่าดำหมดแล้วเนี่ยบอไปให้โกดูเมีอะดำอีกแล้วงั้นเลยเออเมีอะดำอีกแล้วเขาบอกว่าถ้าไปน่านอ่ะไปน่านออย่าขับรถตอนกลางคืนขับโทรหลายรอบ เขาทำถนนหรอเด็กข so uh ับคะาถนนหรอเขาบอกว่ามันโดนหลอนไอ้ต oh. ัวอะไรหลอนนะมันมีคนบมกอยู่ข้างๆไม่ใช่คนเขาเขาบอกกันว่าห้ามจอดห้ามทักไม่เคยขับหยุดเจอก็ขับอย่างเดียวอวอาวอ้าอ มาค่ะมาค่ะมาค่ะโอ้โหน้ำก็สักโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองเอาไปไม่เห็นหนึ่งสองมันเป็นวิดีโออ้าวเหรอเอาเป็นวิดีโอแกล้งเมียไงมันเป็นวิดีโอ